สถาบัน ILAC คือโรงเรียนสอนภาษาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแคนาดา อาจารย์ของที่นี่ทุกคนล้วนเป็นเจ้าของภาษา ILAC มีสองแคมปัสตั้งอยู่ที่เมืองโตรอนโตและแวนคูเวอร์ โตรอนโตจะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแคนาดา เป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมจากทั่วโลก แวนคูเวอร์เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดเป็นอันดับสามของโลก ในเมืองจะมีกิจกรรมให้เลือกทำมากมาย เช่น เดินเขา กิจกรรมสกี หรือสโนว์บอร์ด เป็นต้น location ของแคมปัสตั้งอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่ทันสมัย เดินทางสะดวกและปลอดภัย หลักสูตรการเรียนการสอนที่ ILAC ได้ทำร่วมกับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ทำให้การเรียนการสอนมีคุณภาพสูง และได้รับการยอมรับเป็นอย่างมาก สถาบัน ILAC มีนักเรียนมากมายหลายชาติ มากกว่า เจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลก ILAC พร้อมสนับสนุนนักเรียนในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกคอร์สที่เหมาะสม แนะแนวการเรียนต่อจนถึงระดับมหาวิทยาลัย ให้การปรึกษาและดูแลอย่างใกล้ชิด หลักสูตรที่นี่มีให้เลือกมากมาย คอร์ส General English ภาษาอังกฤษพื้นฐานที่มีการแบ่งห้องเรียนตามระดับภาษาที่นักเรียนสอบได้ Diploma Program หลักสูตรวิชาชีพที่มีหลักสูตรให้เลือกมากมายตามความชอบ และสามารถนำไปต่อยอดในการทำงานได้ Preparation Course คอร์สนี้จะเป็นคอร์สเน้นทำข้อสอบ เพราะฉะนั้นจะเหมาะสำหรับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวสอบ ไอเอลท์ โทเฟล หรือ ซี พี อี เป็นต้น คอร์ส University Pathway คอร์สที่เข้ามหาลัยในประเทศแคนาดา โดยไม่ต้องใช้ผล ไอเอลท์ โทเฟล Co-op คอร์สสุดฮิตของนักเรียนไทยที่ไปเรียนที่ ILAC เพราะสามารถเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วยได้ สามารถนำไปต่อยอดในการอยู่อาศัยในประเทศแคนาดา Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้